ครับ ฟังทางนี้ให้ดีฟังทางนี้ให้ดีวันที่แปดเดือนสองวันที่แปดเดือนสองข่าวคูหากาสองใบกาบัตรสองใบไทยจะหายเทา เทาจะหายไปแก้วิกฤตเทากับพล พลเอก พลเอกรังสีหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจวิกฤตไทยจะหายเทา วิกฤตไทยจะหายเทาบัตรสองใบไทยจะหายเทาเขตสองเบอร์สองพัฒนวุฒิอังคณาวินร่วมกันเปลี่ยนเมืองหาดใหญ่ด้วยสองมือเราเทาจะหายไปไทยจะหายเทากับพลเอก พลเอกรังสีหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ วิกฤตไทยจะหายเทาวิกฤตไทยจะหายเทาเขตสองเบอร์สองพัฒนวุฒิอังคณาวิน
<laughs> ได้การเลยครับ <laughs> นี่คือลีลาการหาเสียงของพี่สำราญอักษรกูล หรือว่าฉายาซุปเปอร์แมนหาดใหญ่ ที่ยืนถือโทรโข่งช่วยปราศัยหาเสียงให้กับเบอร์สองพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคนาวินพรรคเศรษฐกิจ เขตสองอำเภอหาดใหญ่ เทาจะหายไป ไทยจะหายเทา เอากันเข้าไปให้หายใจไม่ทัน <laughs> พี่สำราญแกจะลุยเดี่ยวแบบวันแมนโชว์แบบนี้ตลอดครับ คือการเลือกตั้งทุกครั้งทุกระดับนี่แกก็จะรับจ็อบช่วยหาเสียงแบบนี้ทุกครั้งครับ ปกติแกเป็นช่างซ่อมรองเท้าและก็กระเป๋าเดินทางอยู่ใต้สะพานลอยหาดใหญ่นะครับ เห็นแบบนี้ทำเล่นไปนะครับยังเบี้ยนะครับ แกชอบของแกแบบนี้เท่านั้นครับสสรอบนี้แกมาช่วยหาเสียงให้กับผู้การวุฒิเบอร์สองเขตสองหาดใหญ่ แกก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกวัน คือเช้าๆตอนขับรถพ่วงข้าง ไปใต้สะพานลอยนี่ ถ้าเห็นตรงไหนคนเยอะ ตรงไหนตามร้านตามสี่แยก แกก็จะหยุดลงไปหาเสียง เทาจะหายไป ไทยจะหายเทา <laughs> แบบนี้ตลอดครับ แต่ก่อนแกชอบใส่ชุดซุปเปอร์แมนนะครับ ก็เลยได้ฉายาว่าซุปเปอร์แมนหาดใหญ่ นี่คือสีสันหาเสียงสสที่เขตสองหาดใหญ่นะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆถ้าแกถือโทรโข่งแบบนี้เมื่อไรนี่ เทาจะหายไป ไทยจะหายเทาทันทีครับ <laughs> เขตสองรอบนี้หนุกครับ ซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ เฉพาะตำบลคลองอุตภเปาหนองสามเขตสองรอบนี้โนครับโนก ซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เฉพาะตำบลคลองอุตภเปาและตำบลหาดใหญ่ ผู้สมัครมีชื่อมีชั้นทั้งนั้นเลยครับ เบอร์หนึ่งจุรีนุ่มแก้วพรรคประชาธิปัตย์เบอร์สองพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคนาวินพรรคเศรษฐกิจ เบอร์สามนายศาสตราศรีปานพรรคภูมิใจไทยแชมป์เก่าสองสมัยครับ เบอร์สี่นายอัตชาญชววานิชพรรคเพื่อไทย เบอร์ห้านายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจพรรคประชาชน และก็เบอร์หกนายมานพเพ็งชุมพรรคกล้าธรรม แปด กุมภารู้กันว่าเทาจะหายไปหรือไทยจะหายเทาไม่ว่าเขาหรือว่าเราเอากันเข้าไปเลยพี่น้องเอากันให้บายใจไปเลย
บัตรสองใบวันที่สองวันที่แปดเดือนสอง เบอร์สองเขตสองด้วยสองมือเรา เทาจะหายไปไทยจะหายเทาเทาจะหายไปไทยจะหายเทา